วันนี้ก็เรียกว่าใกล้สิ้นสุดไตรมาสที่หนึ่งแล้วนะครับเราก็เชื่อว่าในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยโดยภาพรวมรายได้ของGUNKULเนี่ยก็เรียกว่าเติบโตเพิ่มขึ้นแทบจะทุก section นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยรายได้ที่เกี่ยวข้องกับสายพลังงาน เนื่องจากว่าเราได้ ซี โอ ดี เพิ่มเติมยิ่งขึ้นในส่วนของโซล่าประเทศเวียดนามอีก หกสิบ เมกะวัตต์ แล้วก็ในไตรมาสเดียวกันของปีนี้เนี่ยถ้าจะนับเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยมันมีโซล่าของที่ประเทศญี่ปุ่นที่คิมิสึซึ่งว่าปีที่แล้วไม่มีแต่ปีนี้มี ดังนั้นเองก็จะเห็นว่ารายได้จากโซล่าเนี่ยเพิ่มขึ้นราวประมาณ หนึ่งร้อย เมกะวัตต์สำหรับ คิว หนึ่ง นี้นะครับส่วนรายได้ในส่วนของโครงการลมเนี่ยก็คิดว่าดีใกล้เคียงกันนะครับกับ คิว หนึ่ง ของปีที่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยสถานการณ์ของรายได้พลังงานเนี่ยก็ต้องตอบว่าเติบโตนะครับส่วนรายได้ค่าก่อสร้างเนี่ยเนื่องจากว่าปีนี้เรามี backlog ข้ามปีมาราวประมาณสัก เจ็ดแปดพัน ล้านบาทก็ทยอยรับรู้รายได้ก็ถือว่าเติบโตกว่าปีที่แล้วนะครับส่วนรายได้ trading เนี่ยก็เรียกว่าใกล้เคียงกันไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะครับดังนั้นเองเนี่ยสำหรับ คิว หนึ่ง เนี่ยในแง่ของรายได้เนี่ยเราก็เชื่อว่าเติบโตขึ้นในทุกภาคส่วนจริงๆครับ TRIS Rating เนี่ยเข้ามาประเมินพวกเราทุกปีนะฮะเพียงแต่ว่าภาวะของการที่เราทยอย ซี โอ ดี มากยิ่งขึ้นนะครับมีความเสถียรจากทางด้านการรับรู้รายได้และกำไรเนี่ยที่เติบโตขึ้น อย่างในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราโตเพิ่มขึ้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเป็นเท่า มีตัวเลขกำไรเนี่ยสำหรับงบสิ้นสุดปีที่แล้ว สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อยู่ที่ตัวเลขสวยๆนะคือ สอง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  คือเราประมาณ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท ก็ทำให้สภาวะของการที่ TRIS เข้ามาเรตติ้งเนี่ยได้ปรับมุมมองนะฮะจาก Triple B ที่เป็น ตามปกติที่เป็น normal ขึ้นมากลายเป็น positive งั้นหมายความว่าถ้าเราได้เร่งตัวเองในเชิงของรายได้ แล้วก็ทยอยทำรายได้ให้มีเสถียรภาพเนี่ยผมเชื่อว่าแนวโน้มของการที่จะได้เห็น Triple B บวกเนี่ยก็จะเป็นผลดีกับGUNKULนะเพราะว่าGUNKULยังคงใช้กลยุทธ์ในการนำหุ้นกู้ที่มีดอกเบี้ยต่ำเนี่ยไป shop ก่อนนะครับภายใต้การ shop นั้นเนี่ยถ้ามันมีขั้วมาบวกมาสักอันนึงมันก็ทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยลดลงประมาณสักสลึงหนึ่งอย่างน้อยเราก็เชื่อว่าต้นทุนในการไปเอาของของพวกเราเนี่ยต่ำลงนะครับแล้วเราก็เชื่อสถานการณ์ของ อี บิทดา ตลอดจนกำไรที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยมีความเพียงพอที่จะมาจ่ายคืนตัวหุ้นกู้นั้นในแต่ละปีหลังจากที่เราเน็ตปันผลไปแล้วนะฮะโดยเฉพาะยิ่งในปีนี้เนี่ยเราได้ประกาศจ่ายปันผลไปด้วยเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทถ้าเทียบดู price ที่อยู่ในช่วงระยะนี้ถือว่าเป็น dividend yield ที่สูงถึงระดับ ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าสูงสูงมากๆอันหนึ่งนะครับแล้วเราก็มั่นใจคิดว่าน่าจะ คงความสามารถการทำกำไรและปันผลอย่างนี้ได้ ตัวGUNKULเองเนี่ยถ้าวันนี้มาตรวจสอบว่าระยะนี้เนี่ยมีความเสี่ยงภัยเนี่ย สามสี่ ด้านเนี่ยGUNKULกระทบไหมคำตอบคือโควิดกระทบเราน้อยมากเพราะว่าภาวะพลังงานทดแทนเนี่ยใช้ผู้คนในการทำงานน้อยนะครับข้อที่สองเศรษฐกิจที่ซบเซาทั้งทั้งโลกใบนี้ทั้งใบเนี่ยก็กระเทือนเราน้อยเพราะว่าสัญญาเป็นสัญญาที่ขายไฟให้กับรัฐนะครับข้อถัดมาก็คือว่าเรามีความเชื่อว่าเราจะได้เปรียบในเรื่องช่วงภาวะดอกเบี้ยลดนะเรามีหนี้เงินกู้ที่เป็นสัญญาเงินกู้โครงการราวประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้านถ้าเริ่มเจรจาวันนี้ผมเชื่อว่ามันมีผลกำไรกลับมาทันทีจากดอกเบี้ยที่ลดลงนะครับข้อถัดมารัฐกำลังประกาศลดค่าไฟนะครับสามเดือนจำนวนเท่านั้นเท่านี้ไม่กระเทือนเราเลยเพราะเราเป็น วี เอส พี พี มีสัญญาที่ตายตัวนะมันไม่ได้กระเทือนฝั่ง วี เอส พี พี ดังนั้นทั้ง สี่ห้า ภัยนี้ก็ไม่ได้กระเทือนเรื่องรายได้ของGUNKULเราเชื่อมั่นว่าระยะนี้เนี่ยมันเป็นระยะที่เกิดแพนิคนะที่สถานการณ์เนี่ยมันลุกลามอย่างภัยโควิดเนี่ยออกไปทั่วโลกตลอดจนภาวะราคาน้ำมันนะภาวะดอกเบี้ยที่ลดลงอย่างมากหลายอย่างกำลังเชื่อว่าจะทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยมีอัตราการเจริญเติบโตเนี่ยต่ำลงหรือถดถอยลงแต่GUNKULเนี่ยเรามั่นใจว่ายังคงโกรธได้ต่อเนื่องอีก สี่ถึงห้า ปีเหตุเพราะสามเรื่องคือหนึ่งมีเมกะวัตต์ที่สะสมอยู่ในมืออยู่ระหว่าง ซี โอ ดี กำลังจะทำให้เสร็จอีกประมาณ สองถึงสามร้อย เมกข้อที่สองเรามี backlog ของตัวก่อสร้างอยู่ เจ็ดถึงแปดพัน ล้านทำให้ภาวะงานก่อสร้างเติบโตได้อีกสามปีอย่างน้อยและข้อสุดท้ายคือ โครงการที่เป็นลมและโซล่ายังคงมีการทำไฟและรายได้มีเสถียรภาพพอสมควรดังนั้นทุกท่านครับในยามภาวะนี้ที่ดอกเบี้ยเป็นตัวที่ลดต่ำลงท่านควรจะเลือกใช้วิจารณญาณในการที่จะสะสมแล้วก็ดูผลตอบแทนจากโครงการในหุ้นที่มีเสถียรภาพรายได้มั่นคงและจ่ายปันผลดีและมีเงินในบัญชีในส่วนของงบการเงินพอสมควรก็จะช่วยท่านได้มาก ครับ